สวัสดีทุกคนก็สู่วันที่หนึ่งนะฮะ วันที่หนึ่งมกราคมสองพันห้าร้อยหกสิบห้า โอ้ไม่ใช่ สองพันห้าร้อยหกสิบหก วันนี้ก็เป็นวันแรกของปีเนาะ แล้วเราก็ไม่ได้ทำอะไรอีกแล้วนะฮะ ตื่นมาก็สงบเสงี่ยมเหลือเกิน ทั้งที่ก็ไม่ได้ไปฉลองอะไรกับใคร ก็นอนอยู่ห้องธรรมดาปกติ แต่ก็รู้สึกทรมานจิตใจ เพราะว่าท้องเสียทั้งคืนนั่นเอง เหนื่อยมาก อยากจะบอกทุกคนว่าตอนนี้เราจะทำการปรับเปลี่ยนคลิปวิดีโอนิดหน่อย จากที่เรา จะ ตัดต่อแล้วลงเป็นวันนะฮะ จากนี้ไปเราจะทำการเปลี่ยนเป็นลงครั้งละอาทิตย์ ก็คือถ่ายอาทิตย์หนึ่งลงทีหนึ่ง ในคลิปก็จะรวบรวมตั้งแต่วันที่ หนึ่งจนถึงวันที่เจ็ด เราก็จะลงทีเดียวนะฮะ ซึ่งมันก็จะดีมาก <laughs> ต่อตัวเราที่ไม่ค่อยว่างเท่าไหร่ ที่จะมาตัดต่อคลิปทุกวันเนาะ แต่นี่คงจะมีอะไรเปลี่ยนแปลงเยอะมากเลย ตอนนี้เราก็ได้ทำการ เหลือซันสุไว้กินกันตอนนี้นะฮะ เราเป็นคนที่ติดซันสุมากเอาตรงๆนะ เพราะว่า ชอบพิการพิศาจ <laughs> แต่มันก็อร่อยอยู่ เออ ว่าจะเป็นรสอะไรก็อร่อยอยู่ ใช่ โอ้ย เสียง เสียงเพลงไม่น่า ไม่น่าให้อภัย เสียงเพลงสู้ชีวิตเวอร์ <laughs> พรุ่งนี้เราก็จะทำการกลับบ้านแล้ว เราจะกลับบ้าน กลับบ้าน <laughs> นี่ไงบ้าน เราจะกลับศรีสะเกษก็คือเมืองศรีสะเกษแล้ว เพราะว่าพรุ่งนี้เราไปวันหยุดวันสุดท้าย แล้วก็ จะไปหาเพื่อนด้วย ในส่วนของ วันที่สาม สี่ ห้า ก็เรียนปกติ แต่วันที่สี่นะมีสอบ แล้วก็ หก วันที่หกใช่ไหมอ่ะ ใช่ปะ สองจันทร์ สาม สี่ ห้า หก เออ ใช่ เป็นวันเรียนหนังสือ สาม สี่ ห้า หก เรียนหนังสือ แล้วก็ไม่ได้เจอวันเสาร์นะฮะ ทุกคนก็จะได้พักผ่อนกันอีกรอบนึง ตอนนี้เพื่ออะไรเนี่ย ขอไปคลิปก่อนแล้วกัน จะไปหากินซันสุ แล้วก็จะไปอ่านหนังสือสอบอีกนะฮะ อีกเยอะเลย อ่านหนังสือสอบนี่เก่งมากเลย อ่านหนังสือสอบอย่างอื่นไม่ทำเด้อ งงใจ สวัสดีทุกคนกระฉากเดิม แต่เวลาเปลี่ยนไป เพราะตอนนี้เป็นเวลาสาม สามทุ่มหรอ สิบแปด สิบเก้าปะ ประมาณนี้ นะทุกคนก็คือเขามาทิ้ง มีการทิ้ง ระเบิดไว้นะฮะ ไม่ใช่อะไร ในย่างนะฮะ แต่ว่าเราอยู่คนเดียว เราจะกินยังไงก่อน คือไม่เคยกินหมูกระทะคนเดียว หรอ <laughs> คือวางหมูกระทะไว้ตรงนั้นนะฮะ ทุกคนก็จะเห็นดีมีเตาพร้อม แต่ว่าเราก็ เอ๊ะ จะให้ฉันทำคนเดียวหมดเลยเหรอ จะให้ฉันกินคนเดียวอย่างนี้เหรอ หรือยังไง คุณพ่อก็ไม่อยู่คุณแม่ก็ไปทำงานก่อนเดี๋ยวจะกลับมากิน คิดในใจ อะไรวะเนี่ย <laughs> ฉันจะกินคนเดียวจริงใช่ไหมเนี่ย งงมากแล้วไม่มีใครบอกอะไรเลยนอกจากว่า นี่แหละนี่แหละอะไรเงี้ยก็แบบอืม อาชีวิตเองที่ไม่ยอมไปกินกับคนอื่นแต่ว่ากินคนเดียวมันก็แปลกๆดีเหมือนกันนะ แต่หน้าใสสวยมากแม่โอ้โหมันเนียนเวอร์เนียนนี่เวอร์กับอีแสงไฟเนี่ย จอด แต่ขอโทษที่เรื่องมากนะฮะแต่ว่า ถ้าถ้าคนนี้จะเรื่องมากต่อก็คงจะเป็นเวอร์ชันว่า <laughs> ไม่กินเนื้อย่างที่เอามาแล้วก็ไปนอนได้ไหม รู้สึกไม่อยากกินอะไรเลยตอนนี้อยากนอนอย่างเดียว มันคงต้องกินละมั้ง เจอกันเองทุกอย่างด้วยนะประเด็น ไม่รู้ว่าปีหน้าจะกลับบ้านหรือเปล่าคิดว่าไม่กลับหรอก <laughs> แต่คงจะกลับมาตอนอีกทีนึงก็น่าจะเป็นตอน วัน ปิดเทอมนี้แหละก็น่าจะกลับมาที่นี่เหมือนเดิม แต่ก็ถ้าเป็นวันถ้าเปิดเทอมปีสี่คงจะไม่กลับบ้านเลยแหละ คิดแล้วเพราะไม่อยากกลับแล้วก็จะพยายามไม่อยู่บ้านให้ได้มากที่สุด เพราะน่าเบื่อมากเลยไม่อยากกลับบ้านเลยไม่อยากกลับบ้านเลยไม่อยากกลับบ้านเลยจริงๆ สวัสดีทุกคนนะฮะ ตอนนี้ก็ได้มากลับมาที่ศรีสะเกษแล้วนะฮะก็วันวันที่สองเนาะของมกราคมเป็นวันที่สองแล้วนะเพราะว่าตอนนี้ก็เป็นวันหยุดชดเชยแล้วก็ว่าจะนัดเพื่อนทำการบ้านกันดีกว่า แต่เมื่อกี้มีพี่พี่ทักมาว่าไปกินชาบูกันไหม <laughs> เอาตรงๆนะคือที่จริงก็กินได้แหละแต่ว่ามันเกิดเรื่องที่ว่าเราเรา <laughs> คือเมื่อวานน่ะเรากินอันนี้ไปเว้ย เราอ่ะกิน เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ เรากินเนื้อย่างเออไปแล้วแล้วเราก็เอียนเนื้อย่างมากตอนนี้เพราะว่าเราเรากินก็เยอะอยู่แล้วก็มันก็ แต่ว่าเต็มคำอยู่ก็เลยคิดว่าเราไม่กินดีกว่าแต่เราเราไปทานกับเพื่อนดีกว่า เศร้านะถ้าได้กินชาบูตอนนี้คือร้องไห้แล้วนะ <laughs> ร้องไห้หนักเวอร์มากโอเค ปากฉ่ำเวอร์ส้มแปรด <laughs> โอเคไปหาเพื่อนก่อนนะ
ทำไมจะไม่จัด อ๋อเหรอ ไม่เสียค่าเข้าด้วยกลางเวนอ่ะ
<coughs> ได้เวลาให้อาหารปลานะฮะ
แล้วกางเกงน่ารักจังสุริยา ไปตำมาจากไหนอ่ะ Shopee
ปี ไม่เส้นนั้นมันเส้นน้อยไง พูดพูดแบบภาษา
ไม่ได้ทำอะไร
안녕하세요 여러분皆さんこんばんはนะฮะ ตอนนี้ก็เป็นเวลาสามทุ่ม แล้วนะฮะ ก็จะมาปิดคลิปในวันที่สองแล้วกันเนาะ วันนี้ก็ได้กลับมาจากบ้านนะฮะ ก็ปุบปับปุบปับเลยเวลาแบบปุบปับปุบปับเพราะว่า อยู่ดีก็กลับเลยอะไรเงี้ย <laughs> เพราะเราตั้งใจว่าจะกลับตอนเช้าอยู่แล้วไง แล้วที่ประเด็นประเด็นก็คือเราอยากอาบน้ำนะ แต่ว่า เราตื่นหกโมงอาบไม่ได้มันเย็นมากเจ็ดโมง มันอาบไม่ได้มันเย็น เย็นมากสิบเก้าองศา แล้วก็ ประมาณแปดโมง ก็ไม่อาบอีก <laughs> มันหนาวมากขนาดที่ว่าผ้าห่มผ้านวมอ่ะต้องคลุมสองชั้นอ่ะ คือ รู้แหละว่าประเทศอื่นอ่ะอย่างเช่นประเทศแถบยุโรปนะเขาอาจจะปกติสำหรับเขาแต่สำหรับประเทศไทยอ่ะมันปรับตัวไม่ทันเมื่อ <laughs> คือสิบห้าองศาเขาปกติแต่สำหรับเราเนี่ยสิบเก้าองศามันก็หนาวมากแล้วนะหนาวมากจริงๆก็เลยได้อาบน้ำประมาณเก้าโมงน้ำก็ไม่ได้อุ่นให้เลยนะ <laughs> อากาศก็ไม่ได้อุ่นขึ้นนะแต่เราต้องอาบน้ำแล้วเพราะว่าเราต้องรีบกลับ ก็เลยได้กลับมาที่นี่ประมาณสิบเอ็ดโมงก็กว่าผมจะแห้งเอยกว่าจะเปลี่ยนหน้าอะไรสบายๆเอยอะไรเงี้ย แล้วก็หลังจากกลับมาไม่ถึงเท่าไหร่ก็ต้องไป ไปหาเพื่อนที่นั่นแหละไปทำงานนิดหน่อยนิดหน่อยแล้วก็กลับไม่นาน ก็ได้กินข้าวเจียวแล้วก็ข้าวเจียวเมี่ยนเฉาแล้วก็จึงกลับมาที่ห้องนะฮะก็ได้มาอ่านหนังสือสอบแล้วก็เพื่อนได้พักผ่อนนี่แหละ <laughs> โอเคนี่คือ vlog ทั้งหมดของวันที่สองนะฮะก็ไม่มีอะไรมากก็ไม่ได้ถ่ายอะไรไว้เยอะเลยเพราะว่าคนเยอะมาก เพราะว่าวันนี้เป็นวันใครงานวันพักผ่อนวันสุดท้ายเนาะเขาเรียกว่าวันหยุดปีใหม่วันสุดท้ายทุกคนก็เลยมาเที่ยวเยอะก็เลยแบบถ่ายใครไม่ได้เยอะเท่าไหร่ ถ่ายเยอะไม่ได้เพราะติดหน้าเขาอีกไม่ถ่ายอีก โอเคก็ไว้เจอกันในวันที่สามนะฮะ เจอกันพรุ่งนี้แล้วกันนะจ๊ะ
ไปกินต่างหากอ่ะมันถูกอยู่นะ
ใช่ไหม
อืมวันนั้นเขาไปตักมา
สวัสดีทุกคนนะฮะ
โอ้อาศัยหนากูนะ
เดี๋ยวต้องอาศัยหน้ามึง
แต่เป็นหยังเจ้าของคือว่าถอดเนี่ย
ปากมันแซ่บเกิน
มึง
บีมวันนี้กาชาติวันสุดท้ายเขาน่าจะเอารางวัลใส่รางวัลอีกใช่ไหม
วันนี้วันที่สามนะอ๋อ เออถูกแล้ววันที่สาม
โอ้ยเอ้าเหรอ
จะมีเรียนก็ไม่มีนะฮะเลยมานั่งเล่นที่มอ นะจ๊ะ
วันนี้แอนอรดี
พรุ่งนี้มีงานอะไรไหม
วันที่สี่วันสุดท้าย
เออบางคืน
ย้อนแสงต้องอาศัยหน้า
พรุ่งนี้เขาก็จะไปเขาจะไปจับรางวัล
เก็บไปทุกวันเลยเหรอทำไมแกไม่ชวนเราบ้างอ่ะ
สวัสดีทุกคนนะฮะตอนนี้กำลังอยู่บ้านเพื่อนเนาะ มาสังสรรค์บ้านเพื่อนแล้วเราก็มานั่งกินคอนดอกกันก่อนว้า
อีเหี้ย
อืม
กูบายไป
เหมือนแป้งบูดเลย <laughs> เป็นการรีวิวที่เหมือนแป้งบูดเลยค่ะ
โอ้มันมีสองสอง
สุดยอด
สองชิ้น เออคีบเอา เออคีบเอา brush อุ้ยมึงคิดดูถ้าส
สวัสดี ยามเย็นนะฮะ
สวัสดีจ้าเก๊กฮวยอร่อยมากค่ะยี่ห้อนี้ค่ะ ไม่มีสปอนเซอร์นะคะแต่บอก
<laughs>
คำดอยอ่ะ
ตอนนี้ก็มาพักผ่อนอยู่ที่ปตทนะฮะ ท่าเรือแต่ว่าแล้วก็จะกลับหอกันแล้วแหละ
อุ้ยอุ้ยอุ้ยมึงมึงช่วยด้วย
โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ย อ้า นอนพอเล็กน้อยแล้วก็พรุ่งนี้ก็มีเรียนออนไลน์ก็จะนอนอยู่บ้านนะจ๊ะ สิวเยอะเวอร์แม่
มึงช่วยกันหน่อยดิ
สวัสดีทุกคนก็สู่ยามค่ำคืนของวันที่สามนะฮะ วันนี้ถ้าจะให้เล่ารวมๆก็คือ <laughs> ได้ไปส่งกันบ้านส่งงานแหละเออที่มอแล้วก็ได้ไปบ้านเพื่อนไปกินในหมูกระทะกันนะฮะก็ ก็รวมๆก็มีแค่นี้ <laughs> วันๆก็ไม่มีอะไรมากก็ ชีวิตประจำวันก็เหมือนเดิมเหมือนเดิมซ้ำๆวนๆแต่ก็ดีที่แบบว่า อย่างน้อยก็ถ่ายไว้ว่าวันนี้มีอะไรเผื่อมีเหตุการณ์สำคัญเกิดขึ้นก็จะได้กลับมาดูคลิปอะไรอย่างเงี้ย แต่ก็วันนี้ก็รู้สึกเหนื่อยนะฮะ นี่แค่จะมาถ่ายปิดคลิปวันที่สามเฉยๆมันจะอีกทีวันที่สี่ก็คือวันพรุ่งนี้นะฮะก็ เดี๋ยวก็วนไปเดี๋ยวจะเจอกันอีกทีพรุ่งนี้จ้า บ๊ายบาย สวัสดีทุกคนนะฮะเข้าสู่วันที่ เท่าไหร่วะ <laughs> สี่แล้วมั้ง น่าจะสี่แหละเออสี่ ใช่วันนี้วันที่นี้วันที่สี่ก็เป็นวันที่อยู่ในห้องนะฮะก็ ก็อยู่ในห้องก็ไม่มีอะไรทำเพราะว่าเมื่อเช้าเนี่ยตอนนี้มันตอนสิบ สิบสองนาฬิกาแล้วนะคือตอนเช้ามีเรียนเช้านะฮะก็เรียนไปละแล้วก็กินข้าวแล้วเสร็จก็มาถ่าย vlog นี่แหละวันนี้ก็ตั้งใจว่าจะอยู่ห้องทั้งวันแล้วก็จะไม่ไปไหน เพราะพรุ่งนี้เรามีเรียนเราไม่อยากจะเหนื่อยอีกแล้วนะ โอเคงั้นก็ขอตัวไป พักผ่อนแล้วก็ เรียนเสริมอังกฤษนิดนึงนิดนึงแล้วกันแล้วก็จะ ใหญ่ที่ตอน afternoon tea นะฮะ บ๊ายบายอีกแล้วบ๊ายบายทุกคลิปเลยไปชุดตัวเองหนึ่ง สวัสดีฮะตอนนี้ก็เป็นเวลาบ่ายสองเนาะกว่าๆก็เป็นเวลา afternoon tea อย่างที่บอก แต่เราไม่กิน tea ฮะเรากิน milk <laughs> รู้สึกว่าชีวิตถ้ากิน tea เกินไปมันก็ไม่ดีต่อสุขภาพอะเนาะ ก็ต้องกิน อะไรพวกนี้แหละ ถ้าจะถามว่าอีนี่กินเบียร์หรือเปล่า <laughs> ไม่กินจ้ะ ถามว่าดื่มเหล้าไหมไม่จ้ะ ส่วนมากถ้าจะกินพวกที่มันเป็นแอลกอฮอล์อะไรพวกนี้ก็จะกิน ในด้านที่เป็นอาหารมากกว่าอย่างเช่นแบบไก่ตุ๋นเบียร์หรือ ไวน์ซอสอะไรเงี้ยมันก็ต้องกินปะ <laughs> ก็ ก็มันเป็นซอสเขาอะอะไรเงี้ยคือมันเขาปรุงอะไรมาจนกลายเป็นซอสอะไรพวกนี้แล้วอะคิดว่าแอลกอฮอล์มันคงระเหยหมดแล้ว ใช่มันคงระเหยไปหมดแล้วมันคงไม่เหลือแล้วความเป็นแอลกอฮอล์อะไรเงี้ย อันนี้ก็จะกินอยู่แต่ถ้าแบบ แบบให้กินแบบ อย่างนี้เลยอ่ะ อืม <laughs> ไม่กินจ้ะ เศร้าใจนะฮะไม่กินเหล้ากินเบียร์กันหน้าส้มเหมือนคนกินยาติดยาอะไรเงี้ยไม่ติดเด้อ <laughs> อีกวันหนึ่งที่ต้องอยู่ห้องทั้งวันก็รู้สึกว่าจะเอ่อแล้วก็อองค่อนข้างเยอะพอสมควรนะฮะก็ นั่นแหละ <laughs> ก็กำลังทำให้ตัวเองได้พักผ่อนเยอะๆอยู่เพราะถ้าอ่านหนังสือเยอะเกินไปเดี๋ยวสมองจะรับไม่ไหว ก็เลยกินนมพักผ่อนเยอะๆอ่านหนังสือน้อยๆพักผ่อนเยอะๆเวลาสอบถ้าไม่มีรู้อะไรก็กามั่วไปเลย <laughs> ไม่ต้องจะได้เกรด เอ หรอก สภาพตอนนี้ไม่เคยคิดตัวเองว่าเข้ามหาลัยเนี่ยไม่เคยคิดว่าจะเอาเกรด เอ นะแค่คิดว่าจะทำให้เต็มที่ที่สุดทุกครั้งที่ทำแค่นั้นเองแล้วเนี่ยจะสอบกันเนี่ย อ่านหนังสือคืออะไรก่อน อ่านแล้วยิ่งโง่ <laughs> พอเราไม่เข้าใจทุกคนอาจจะคิดว่าแบบเอ้ยไม่เข้าใจต้องหาคนที่อธิบายเข้าใจให้ได้มากที่สุดใช่ไหมอันนี้ไม่อะถ้าไม่เข้าใจก็ไม่ต้องเข้าใจหรอก ก็เข้าใจในแบบของเรา เรารู้แค่ไหนแล้วก็เอาแค่นั้นอะไรเงี้ยไม่ต้องไปแบบพยายามขนขวายหนักขนาดนั้นอะไรเงี้ย ถ้ามันไม่ได้สำคัญอะไรมากเพราะว่าสอบสำคัญไหมมันก็สำคัญแต่ถ้าแบบ เราควรแต่แบบสนใจจุดประเด็นนั้นประเด็นเดียวแล้วแบบประเด็นอื่นมันก็อีกเยอะแยะ เราไม่ใส่ใจเขาหรออะไรเงี้ยก็เลยคิดว่า ทำความเข้าใจในหัวข้อแต่ละหัวข้อให้มันแบบพอดีพองาม <laughs> แค่พอในจุดที่แบบเอาไปสอบได้ก็พออะไรเงี้ยถ้าจะรู้ลึกขนาดนั้นนะทำวิจัยเถอะ <laughs> ไปทำวิจัยเลยอืม โอโอเคตอนนี้กูนอนจังเลยขอตัวไปนอนก่อนนะฮะตื่นมาอีกทีก็จะอ่านข้อสอบสักนิดนึงเดี๋ยวข้อสอบเออนิดนึงแล้วค่อย แล้วก็ เท่านั้นแหละ <laughs> วันนี้น่าอาจจะโซมนิดนึงเพราะไม่ได้แต่งหน้าเลยนะฮะ เจอกันตอนเย็นเลยกันเนาะวันนี้ไม่มีอะไรทำจริงๆ สวัสดียามเย็นนะฮะของวันที่ สี่ป่ะ <laughs> สี่แหละเออสี่แหละ สี่สี่สี่ใช่ใช่ใช่ ก็เป็นวันที่ดีนะฮะนอนทั้งวันจนในหัวก็ยุ่งเลยละ ไม่คิดจะหวีเลยนะเพราะว่าคิดว่าจะนอนแล้วก็ไม่ต้องหวีนะฮะ วันนี้วันดีที่เราได้มาพบกันง่วงง่วง ง่วงหนาวอยากนอน <laughs> วันนี้เดี๋ยวท่าสิ นอนไหมนอนเถอะ โอเคฮะไว้เจอกันพรุ่งนี้นะฮะวันที่ห้าพรุ่งนี้ก็ไปเรียนแล้วก็ไปสอบนะครับผมก็เจอกันจ้า บ๊ายบาย
แล้วกูก็เลยเจ็บมากมึงกูก็โดนน้ำมูกไป
เฮ้ยย้อน
อีสัตว์รอนรอนมาม่าเขายังไม่ฟูนะ
ไม่แข่งกันย้อนแสง <laughs>
อ่าต้องเปิดแล้ว
ตี
นี่
นี่ นี่
ได้เวลา
นี่ ไม่ได้ช่วยอะไรกูเลย
แต่งหน้า
มึงอย่าลืมพากูไปซื้อตาแดงนะ
เป็นวันที่เท่าไหร่นะวันนี้
วันที่
ห้า
ห้าวันที่สี่
<laughs> วันที่ห้าที่แสนสุขนะฮะ วันนี้ก็มาเรียนแล้วก็มีสอบด้วย โคตรสุขเลยอ่ะ
สุขเธอ
สอบที่ไม่ได้อ่านไม่ได้เฮียอะไรเลย
สุขเธอ
จริงกูไม่ได้อ่านเลย
ก็เกมขีดได้เลยนะฮะ ก็ไม่ได้ยินได้คะแนนเลย ไม่ได้อันเดียวด้วยซ้ำ
ไอ้เฮีย
คุณเตยไง ค่ะ
เทสคนรวยกินมาม่าจ้า เอาตรงๆนะ สวัสดีทุกคนยามเย็นนะฮะ แต่ว่าตอนนี้ตกใจกับผมดำด้วยอยู่ มันดำเหมือนวิกเลยว่ะ สุดยอด โอเค มันดำเหมือนวิกเลยอะ มันน่ารักตรงไหนอะปากกามาวง ต้องบอกทุกคนว่าณจุดๆนี้ว่าเราเปลี่ยนสีผมเป็นสีดำเรียบร้อย เพราะว่าเรามีงานจะไปสัมมนา ฉะนั้นก็เลยอยากจะไว้ผมดำไว้ก่อนนะฮะ ก็ อย่างที่เห็นนะ ผมปลอม <laughs> แต่ก็สวยอยู่ ถ้ามองจากมุมสูง มองข้างล่างปุ๊บ ตัวเหี้ยอะไรเนี่ย โอเค วันนี้เราก็ได้ไปสอบนะฮะ แล้วก็ได้ไปเรียนหนังสือแล้วก็อาจจะไม่ได้ถ่ายอะไรมากๆแต่ก็ถ่ายอยู่ จากวันที่ห้าของเรา แล้วพรุ่งนี้เราก็เป็นวันที่หก ซึ่งพรุ่งนี้ก็จะมีการจับคอละฉลากของขวัญนะฮะ ซึ่งเราก็ไม่ได้อะไรมาก แต่ก็ <laughs> ไม่ได้เครียดอะไรก็ไปนั่งดูคืนเขาจะของขวัญได้นะ <laughs> ก็ขี้เกียจแหละ แต่ต้องไป โอเค ไปก็ได้วะ อืม งั้นไว้เจอกันพรุ่งนี้วันที่หกนะฮะ วันที่ห้า บ๊ายบาย
กูหยิบเองเพราะว่าเพราะว่าออยกำลังถือถุงมืออยู่กูก็เลยหยิบ
ทำไมไม่เอามาใส่ในจานฉัน
สวัสดีฮะ อืม สวยจังเลยอ่ะ เราสวย
อุ้ยข้างนี้กินอายไลเนอร์สวยมาก
โอ้ลมแรงมาก ตอนนี้ต้องสงวนลิขสิทธิ์นะครับ ตอนนี้ต้อง ย้อนแสงนิดนึง โอ้แสงสวยดี
อัดวิดีโออีกแล้ว
อ่านไว้ก่อน เออ
ดรอปเลยอ่ะ
เออ คนอะไรข่าวอะไรไม่รู้เรื่องรู้ราว เออ สวยมาก
ไม่ต้อง
ถ้าปกติแล้วจะเห็นหัวมันลอยมา
ของเท สวัสดีทุกคนนะฮะ ทุกคนอาจจะได้เห็นบรรยากาศทุกอย่างก่อนหน้านี้ไปเยอะแล้วนะฮะ ก็ อย่างแรกเลยคือตอนเช้าเนี่ยเราได้ไปจับฉลากของขวัญเนาะเป็นงานปีใหม่แล้วก็ตอนบ่ายก็ได้ไปตลาดหาซื้อของนะฮะ ซึ่งเราก็ได้จับของขวัญมา และสิ่งที่เราจับได้คือ เราได้คนของคนที่เราสนิทก็คือเป็นเพื่อนทอมนั่นเองนะฮะ แต่ไม่บอกชื่อหรอกหมันไส้ ซึ่งสิ่งที่เขาเขาใส่มาเข้ามาใช่ไหมในถุง แล้วก็เอ๊ะทำไมเราได้ของใครก็ไม่รู้สุดท้ายของของเพื่อนเราเองค่ะ นี่อันแรกคือถุง ดี ไอ วาย ก่อนเลย <laughs> โมเบ ดี ไอ วาย นะฮะ ซึ่งดีอยู่ อันที่สองนี่ แก้วแบลหนึ่งนะฮะ ก็น่าจะมีประโยชน์อยู่แหละ ถ้าอยากให้มันมีประโยชน์มันก็มีประโยชน์แหละ แล้วก็อย่างสุดท้ายนะฮะ ไม่ของข้าวอะไรก็ไม่รู้ เอาไว้ใส่เค้กกินหรือเปล่า มันดูสามเหลี่ยมดีนะ เอาไว้ใส่ของเบคนิคก็แล้วกันเนาะ สรุปของทั้งหมดทุกอย่างนี้ก็ก็ดีนะฮะ สำหรับ ดี ไอ วาย ทั้งนั้น <sighs> อยากบอกทุกคนว่าตอนนี้เหนื่อยมาก ตอนนี้เหนื่อยสุดๆเหนื่อยมากเลยแบบ มันจะกรีดอะเออ เหนื่อยจริงมันเหนื่อยแบบรวมเรารวมเราจนมันเหนื่อยเพราะว่าเมื่อกี้ก็ไปเดินตลาดใช่ไหมต้องใส่แมสตลอดเวลาแล้วพอใส่แมสตลอดเวลามันก็แบบ เพราะว่าตอนจับฉลากอะเราไม่ได้ใส่แมสเลยเพราะว่ารู้สึกว่าตัวเองหายใจไม่ออก <laughs> เออไงบ้างผมสีดำมันดีไหมอ่ะมันดีใช่ไหม <laughs> มันดีอะเนาะเพราะว่าเราก็เคยผมสีดำมาก่อน <laughs> โอเคก็รีวิวไปแล้วนะของที่เราจับได้นะฮะซึ่งของที่เราใส่ลงไปแต่ละอย่างก็คล้ายๆนี้แหละแต่ว่าจะเป็นของในร้านสิบบาทนะฮะก็จะได้หลายอย่างดีอะไรอย่างเงี้ยเดี๋ยวพรุ่งนี้เราจะไปร้านสิบบาทอีกทีนึงเพราะว่าเราทำหวีหายแล้วเราไม่มีหวี <laughs> ซึ่งช่วยด้วยไม่มีเลยเสร็จแล้วโอเคก็แค่นี้แล้วกันเดี๋ยวไว้เจอกันอีกทีตอนตอนเย็นแล้วกันเนาะ <laughs> ตอนเย็นจ้าตอนนี้ไม่มากขอนอนก่อนสวัสดีทุกคนเข้าสู่วันที่เจ็ดนะฮะเดือนธันวาคมนะฮะวันนี้ก็เป็นวันที่ดีที่เราจะได้อยู่ห้องทั้งวันนะฮะถามว่าจะมี plan ไปไหนไหมไม่มีเนอะวันนี้เราก็จะอยู่ห้องทั้งวันแล้วก็จะอยู่ทั้งวันจริงๆแล้วก็จะไม่ไปไหน <laughs> ก็ซื้อขนมซื้อของกินไว้เตรียมพร้อมแล้วเริ่มตัวนอนได้เลยนะ <laughs> โอเคก็ นี่ก็อาจจะเป็นวันสุดท้ายของคลิปนี้นะครับเพราะว่าเราจะทำเราเปลี่ยนจากการทำคลิปอย่างที่บอกไปก็คือเปลี่ยนจากการทำคลิปจากโพสต์วันต่อวันเป็นโพสต์เป็นหนึ่งสัปดาห์ต่อคลิป เพราะว่าคลิปมันสั้นไป <laughs> เศร้าเลยชีวิตเรา แต่ว่าเราก็จะพยายามทำคลิปให้มันได้เยอะที่สุด เพราะว่าเราก็อยากจะดูคลิปตัวเองรวดเดียวเหมือนกันแหละ ไม่อยากจะดูทีละตอนทีละตอนมันก็ดูน่าเบื่อเหมือนกันแหละเอองั้นก็ขอตัวไปอ่านหนังสือก่อนแล้วกัน ไว้เจอกันอีกทีตอน afternoon tea นะฮะ วันหยุดต้องมี afternoon tea จ้าเจอกันจ้า สวัสดีทุกคนนะฮะ สวัสดี อันนี้เรียกไงนะ เป็นช่วง afternoon tea ของเรานะฮะ ก็เลยจะมาหาอะไรกินนิดนึงหลังจากการอ่านสอบไปเมื่อกี้ คืออ่านอ่านสอบไหมก็ ก็เชิงว่าอ่านอยู่นะ ซึ่งวิชาที่เราอ่านไปเมื่อกี้ก็คือเป็นการ น่าจะเป็นออกแนวจดหมายทางธุรกิจมากกว่า คือการสื่อสารในธุรกิจอะไรเงี้ย ซึ่งเมื่อกี้ก็อ่านในเรื่องของ business report หรือเปล่า น่าจะใช่ก็คือเป็นเอกสาร เป็นรายงานธุรกิจอะไรเออเหมือนอาจารย์แกจะออกข้อสอบไว้เลยต้องอ่านไว้แต่ที่มันมีเรื่องไหนมันมีความยากอยู่นะอะไรเงี้ย เพราะอาจารย์ก็ว่าจะให้เขียนจดหมายเลย ในการสอบก็คือจะให้เขียนจดหมายออกมาเลย แล้วก็แบบ ตาโตเลยฮะเลยว่าจะลองถามเพื่อนดูว่า อาจารย์ให้เขียนเป็นสอบ หรือว่าอาจารย์ให้ปริ้นออกมาแล้วไปส่ง <laughs> คือแบบอ้าวทำไมทำไมดูโง่จังเลยว่าโอ้ my god เราจะโง่อย่างนี้ไม่ได้นะ <laughs> ฉันก็อยู่ในช่วงของการสอบทุกอย่างก็เลยต้องแบบ แบ่งเวลาให้สอบมากกว่าที่จะไปทำอะไร ฉะนั้นก็วันนี้คงไปไหนไม่ได้นะ ก็เศร้านิดนึงกับชีวิตในช่วงนี้นะฮะ ขณะเป็นปีใหม่นะ สัปดาห์แรกของปีใหม่ก็ยังสอบสอบและก็สอบ แล้วเพิ่งสอบเสร็จไปอ่ะ <laughs> สัปดาห์หน้าสอบอีกสามวิชา สามวิชา มันก็ไม่ได้น้อยๆนะ <laughs> แต่ช่างเถอะเราทำเต็มที่ที่สุดแล้ว จะได้คะแนนเยอะคะแนนน้อยก็ช่างมันเถอะ อืม โอเคงั้นขอตัวไปพักผ่อนหย่อนใจสักแป๊บก็จะอ่านหนังสือต่อแล้วเจอกันอีกทีตอนกินเลยแล้วกันเนาะ ไม่ไหว สวัสดีก็สยามค่ำคืนของวันที่เจ็ดนะฮะ แล้วก็เป็นการนี่ว่าจะมากล่าวลาด้วยกันเพราะว่ามาถึงวันที่เจ็ดแล้ว การทำคลิปเจ็ดวันภายในคลิปเดียวมันก็สะดวกดีเหมือนกันนะ <laughs> วันนี้นะฮะก็ไม่ได้ไปไหนก็ได้อยู่ห้องอ่านหนังสือสอบนะฮะ แล้วก็อยู่อย่างนี้แหละ อย่างนี้แหละ ต้องขอโทษทรงผมที่มันก็ดูกระโปรงด้วยนะฮะ มันก็กระโปรงจริงๆนะดูดิ ทรงผมบ้าอะไรก็ไม่รู้ มันคงไม่ได้สระผม ก็ใช่เราไม่ได้สระผม ไม่เข้าใจมันดีขึ้น โอเคดูดีขึ้นแล้วนะฮะ ก็ เมื่อกี้นะฮะก็กำลังดู คลิปไม่อยู่ถ่ายทอดสดของ Golden อะไรสักอย่าง Award This Award นะฮะก็เป็นการจัดการเขาเรียกไงว่ารางวัลอะไรเงี้ยให้กับไอดอลเคป๊อปเกาหลีอะไรเงี้ยเออแบบที่ยิ่งใหญ่มากก็น้องๆ Treasure ก็ว่า <laughs> เราก็นั่งดูหนังสือไม่อ่านเน้นนั่งดูผู้ชาย โอเคงั้นก็มาขอปิดคลิปนี้แล้วกันไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าคลิปนี้ก็ขอปิดเลยแล้วกันนะครับวันที่เจ็ดแต่คลิปนี้ก็ขอ bye bye เจอกันใหม่คลิปหน้าวันที่แปดนะฮะ